โอกาสเติบโตของ วงการรีไซเคิลอย่างบริษัทของเราเราก็ถือว่าเราเติบโตไม่ค่อนข้างจะดีนะฮะอัตราการเติบโตที่เราสามารถทำได้นะปัจจุบันก็เติบโตขึ้นทุกปี อัตราการส่งออกที่ไปต่างประเทศก็ขึ้นทุกปีนะครับเพราะฉะนั้นวงการรีไซเคิลนี้ผมเชื่อว่าในช่วงนี้เป็น megatrend นะฮะที่ทั่วโลกให้กันสนับสนุนรวมถึงภาครัฐและภาคเอกชนก็ให้กันสนับสนุนนะครับ แต่ละอาชีพหรือแต่ละ product เนี่ยยังมีความต้องการในเรื่องของตัว raw material อยู่ เพราะฉะนั้นตัวเราเองด้วยแล้วก็ อาชีพของวงการรีไซเคิลเนี่ยผมว่ายังมี ความต้องการอีกมากนะครับถ้าสามารถที่จะทำ product หรือสินค้าที่ตัวเองรับผิดชอบอยู่นั้น ไม่ว่าจะเป็นพลาสติก PET High-Dens PP ก็จะสามารถที่จะตอบโจทย์ให้กับ megatrend แล้วก็ตอบโจทย์ให้กับผู้ประกอบการในประเทศไทย ที่จะกำลังสรรหาของที่สามารถมาทดแทนเม็ดใหม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นยิ่งถ้าเราสามารถทำมูลค่าของตัวรีไซเคิลให้กลับมาในสู่ระบบ circular economy ได้มากเท่าไหร่เนี่ยมันยิ่งจะเป็นตัวยืนยันว่าเราเองก็จะเป็นผู้ที่ช่วยเหลือสิ่งแวดล้อมอย่างโดยตรงนะครับโดยการนำขยะกลับมาสู่กระบวนการรีไซเคิลได้อย่างถูกต้องนะครับแล้วก็สร้างงานสร้างอาชีพได้เช่นกัน ก็ความสำเร็จของบริษัทนะครับณปัจจุบันเราก็สามารถที่จะรีไซเคิลขวด PET นะฮะที่ทุกคนอาจจะมองว่ามันเป็นขวดขยะหรือขวดที่สร้างมลภาวะนะครับ บริษัทสามารถที่จะรวบรวมนะฮะจากทั่วประเทศเข้ามาสู่กระบวนการรีไซเคิลที่ถูกต้องในมาตรฐานเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะฮะเราสามารถรีไซเคิลได้ถึงปีหนึ่ง30,000 ถึง 40,000 ตันต่อปี ซึ่งในตรงนี้ก็คือเป็นความสำเร็จอย่างหนึ่งที่เราสามารถส่งมอบ ขยะกลับเข้าไปสู่ระบบ circular economy หรือระบบเศรษฐกิจหมุนเวียนนะฮะสร้างทั้งเรื่องรายได้ สร้างทั้งเรื่องของการผลิต product ใหม่ๆนะครับให้กับกลุ่มอุตสาหกรรมต่างๆ เราเองก็เป็นผู้ผลิตที่ผลิตตัวเกล็ดบดหลักบดล้างน้ำร้อนนะฮะแล้วก็สามารถที่จะทดแทนเม็ดใหม่ได้ด้วย เพื่อลดการใช้เม็ดใหม่นะฮะหรือเม็ด virgin ซึ่งการใช้เม็ด virgin ที่มากขึ้นนั่นก็หมายความว่าบริษัทเหล่านั้นนะฮะก็จะต้อง เขาเรียกว่าช่วย บริษัทนะฮะในการลดต้นทุนนะฮะถ้าสามารถที่จะใช้ตัวขวดบดล้างน้ำร้อนของเราได้เนี่ยก็ไม่ต้องไปพึ่งพาตัวเม็ด virgin มากนะครับเนื่องจากเม็ด virgin นั้นหรือเป็นเม็ดใหม่นั้น มันเกิดจากกระบวนการ ขุดเจาะน้ำมันนะฮะที่เป็นฟอสซิลขึ้นมา ซึ่งอาจจะต้องสร้างเรื่องของมลภาวะเรื่องของคาร์บอนต่างๆเนี่ยแล้วก็มีต้นทุนที่สูงมากนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเราเป็นบริษัทที่สามารถ สร้าง raw material หรือวัตถุดิบนี้เป็นตัวทดแทนได้ ตรงนี้เราก็มองว่าบริษัทก็ ถือว่า มีความภูมิใจนะฮะที่สามารถที่จะสร้างทั้งเรื่องของ วัตถุดิบที่ดี ทดแทนเม็ดใหม่ สร้างทั้งเรื่องของแรงงาน สร้างทั้งเรื่องของ product ใหม่ๆ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของบริษัทครับ